การอ่านหนังสือคือความสุขที่สามารถสัมผัสได้เฉพาะผู้ที่เกิดในเผ่าพันธุ์มนุษย์เท่านั้น และการเพิ่มความละเอียดลึกซึ้งให้แก่ชีวิต ก็ถือเป็นสิ่งที่เยี่ยมยอดที่สุด ทาคาชิ ไซโต้ ผู้เขียนหนังสือ ความลับที่คนอ่านหนังสือเท่านั้นจะรู้
สวัสดีครับ คุณกำลังฟังรายการ ดินแดนที่มีแต่คนอ่านหนังสือเท่านั้นจะไปถึง รายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับนักอ่านจากหลากหลายวงการ พวกเขาจะทำให้คุณเห็นว่ามีสิ่งที่มากกว่าความรู้จากตัวหนังสือบนหน้ากระดาษซ่อนอยู่ เพราะเชื่อไหมว่ายังมีหนังสืออีกมากมายที่พร้อมจะพาคุณไปยังโลกอีกใบ ที่คุณอาจไม่เคยคิดว่ามีอยู่
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ แขกคนแรกของเราก็คือพี่เอ๋-สุพิชา สอนดำริอะค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงที่อยู่ในช่วง อายุ 25 ขึ้นไปเนอะเราจะรู้จักพี่เอ๋กันในนามพี่เอ๋คลีโออะไรอย่างนี้แล้ววันนี้เราก็ชวนพี่เอ๋มาคุยเกี่ยวกับเรื่องหนังสือในรายการดินแดนที่คนอ่านหนังสือเท่านั้นจะไปถึง เพราะว่าเราอะเห็นว่าพี่เอ๋เป็นคนหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบอ่านหนังสือหลากหลายประเภทด้วย ก็สวัสดีค่ะพี่เอ๋
สวัสดีค่ะ
ให้พี่เอ๋แนะนำตัวก่อน
น้องเมย์ <laughs> สวัสดีค่ะพี่นะคะพี่เอ๋นะคะก็เป็นบรรณาธิการนิตยสารคลีโอมา18ปีเต็มนะคะก็
อืม
อยู่ในชีวิตของผู้หญิงไทยอยู่มาเยอะมากเลยแบบเป็นช่วงชีวิตพีคๆของพี่เนี่ยพี่ก็เข้าไปสิงร่างผู้หญิงไทยมาตลอดนะคะแล้วก็ถึงวันนี้ยังไม่ได้เป็นบรรณาธิการแล้วแต่ว่า inner เนี่ยในความอยากอยู่ข้างๆผู้หญิงไทยของพี่เนี่ยก็ยังมีเต็มที่เลย
อืม อืม
ไม่หายไปไหนแล้วก็หนังสือเนี่ยมันคู่มากับพี่ตั้งแต่เด็กจนโตแล้วก็มันมี turning point จริงๆแล้วในคลีโอเนี่ยที่สาวคลีโอเป็นอย่างนี้ทุกวันได้เนี่ยมันมาจากหนังสือเป็นยุคที่พี่อ่านแล้วมัน inspire แล้วพี่ก็เอาไปเล่าต่อให้สาวคลีโอฟังด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ให้พี่เอ๋เล่าถึงจุดเริ่มต้นนะคะของการที่แบบเฮ้ยหลงใหลในหนังสือ เรามาอ่านหนังสือจริงจังอะไรเงี้ย
อ๋อจุดเริ่มก็คือเป็นเพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยอย่างเงี้ยปิดเทอมอย่างเงี้ยค่ะไม่มีของเล่นไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วที่บ้านพี่เนี่ย
อืม
น้าพี่กับคุณยายพี่เนี่ยเขาเป็นคนที่มีนิยายเยอะมากนึกออกไหมคะ
อืม
ยุคที่ทมยันตีคือฮีโร่ในดวงใจของผู้หญิงไทย
อืม อืม
แก้วก้าวทมยันตีวรประมวลมาก
อ๋อ
ยุคนั้นล่ะค่ะนาพี่เนี่ยเขาก็เนื่องจากว่านาพี่ก็ไม่ได้เป็นคนแบบ working woman กันอยู่บ้านเหมือนกัน
อืม อ๋อ
สิ่งอะไรที่จะ entertain เขาได้นอกไปจากทีวีเนี่ยก็คือหนังสือ
อืม
เพราะฉะนั้นบ้านพี่เลยเป็นบ้านที่มีหนังสือนิยายแบบโอ้โหแบบเต็มมหากาพย์พี่ก็เลยไม่มีอะไรจะทำค่ะก็เลยนั่งพิงแล้ววันหนึ่งก็หยิบขึ้นมาจำได้เลยเรื่องแรกๆจะอ่านแนวแบบกุ๊กกิ๊กปริศนา
อืม อื
นี่อ่านไปหลายรอบแล้วก็จะจินตนาการตัวเองเป็น
ม ผู้หญิงไทยหลายคน
ปริศนาตลอดเวลาก็ไปเรียนเทนนิสใส่กางเกงขาสั้นยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพออ่านแล้วมันก็สนุกอะค่ะมัน
อ่า
มันเป็นโลกของเราแล้วบ้านพี่เนี่ยคนอยู่ที่บ้านเยอะมากลุงป้าน้าอาอะไรเต็มบ้านแล้วพี่เนี่ยต้องการการ escape เลยรู้ตัวเลยว่าเราเป็นคนที่ต้องอยู่กับคนเยอะๆเราจะอึดอัดเนาะพอ escape อะ
อืม อืม
นั่งเฉยๆแม่ก็จะต้องหาอะไรให้ทำใช่ไหมคะให้ไปทำงานบ้านก็เลยต้องแอบอ่านหนังสือดีกว่าเขาจะนั่งอ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืน
อ่าฮะ อ๋อ <laughs>
มันมาจากอะไรอย่างนั้นนะคะ
อืม ได้เหมือนเคยทราบมาว่าพี่เอ๋เคยทำงานเป็น buyer ให้กับร้านหนังสือด้วย
เอเชียบุ๊กใช
ใช่ ทำไมถึงเป็นเพราะว่าเราชอบอ่านหนังสือเราก็เลยแบบอยากทำงาน่
่ ใช่ค่ะ ใช
อืม
ค่ะอันนั้นคือเดินตามความฝันเลยคือฝันมากช่วงนั้นว่าหุยมันคงจะมีความสุขมากหนูถ้าได้ไปทำงานในร้านหนังสืออยู่ท่ามกลางกองหนังสือ
อืม
ก็เลยไปสมัครเลยค่ะสมัครแบบพุ่งพุ่งเข้าไปด้วยความอยากจะได้อยากจะเอาอย่างนั้นเลยอะ
อืม
แล้วก็ผ่านขั้นตอนทุกอย่างไปแล้วก็ได้เข้าไปทำแล้วก็พี่ยังจำได้เลยมี moment หนึ่งที่พี่เข้าไปนั่งอยู่ในโกดังหนังสือคือโกดังหนังสือเนี่ยมันจะใหญ่มาก มันจะเป็นโกดังสุดลูกหูลูกตาที่มี shelf หนังสือเรียงรายกันมากมายเต็มไปหมด
อืม
แล้วพี่ก็ไปนั่งอยู่ในโกดังอะเลือกหนังสือดูหนังสือแต่ละเล่มอะแล้ว moment นั้นพี่บอกตัวเองเลยว่าเฮ้ยนี่มันคือฝันของเรานี่นา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เข้าไปอยู่ในโลกนั้นสักพักหนึ่ง
อืม ที่นี้ก็คล้ายๆกับบกหนังสือเล่มนะตอนนี้เหมือนกันนะที่แบบ
Pocket Book ใช่ไหมคะขายใช่ไหมอ๋ออาจจะใช
ใช่ ใช่ มันก็จะแบบมี่พี่เอกคิดว่าหนังสือให้อะไรกับตัวคนอ่านบ้าง
ให้เยอะมากเลยนะคะคืออย่างเหตุผลพี่เนี่ยที่อ่านหนังสือเนี่ยมันก็มีอยู่หลายเหตุผลอ่านแรกอ่านเพื่อเพลิดเพลิน
อืม
สนุกอันที่สองอ่านเพราะอยากรู้อย่างตอนนี้เราสมมติว่าตอนนี้เรากำลังอินกับเรื่องประเทศจีนสมมตินะคะทำไมเขาถึงหายเป็นโควิดได้เฉียบขนาดนั้นนะเพราะอะไร
อืม อืม
อยากรู้มีคนบอกนายกเขาเจ๋ง
อืม
ผู้ดูแลเขาเจ๋งพี่ก็ไป search หาประวัติเพิ่ม
อืม
ไป search หาเพิ่มปุ๊บ track ลงไปอีกเฮ้ยแล้วมันรากเหง้ามันเป็นยังไงอันนี้คืออยากรู้
อืม อืม
สงสัยใช่ไหมคะต่อมาก็คืออ่านเพราะว่าตอนนั้นเรามีปัญหาชีวิตเราต้องการ solution สมมติว่า
อืม
พี่จำได้เลยอะหนังสือความรักที่ turning point พี่ก็คือ ดังตฤณ
อ๋อ
เรื่องรักแท้ของดังตฤณ
อืม
อ่านแล้วแบบโหยไม่เคยรู้อะไอตอนนั้นที่มันมีทฤษฎีแบบเราต้องเลือกคนที่ศีลเสมอเราอะ
อ๋ออ๋อ
ดังตฤณเป็นคนเปิดโลกตรงนี้ให้พี่อ่านแล้วโห แล้วก็เรื่องเสียดายคนตายไม่ได้อ่านก็เลยอ่านหลังจากนั้นก็เลยอ่านงานแล้วก็ชอบสำนวนชอบวิธีการเขียนของเขาคือเข้าใจง่าย
อืม อืม
และเปรียบเทียบให้เข้าให้เห็นชีวิตเราได้จริงๆอันนี้คืออ่าน for solution มันจะแบ่งไปตามยุคของเราอะค่ะอย่างถ้ายุคไหนอะ เรื่องงานเรารู้สึกว่าเราขัดขัดติดติดขัดขัดเราก็จะอ่านเรื่องแนวนี้ อีกเหตุผลหนึ่งที่อ่านเพราะว่าตัวเราอะเรารู้สึกว่ามันยังมีจุดอ่อนแอหรือจุดที่แบบเราอยากให้มันให้ตัวเราเนี่ยพัฒนากว่านี้ก็จะเป็นยุคที่พี่อ่านหนังสือเพื่อต้องการ
อืม
positive change ต้องการการเปลี่ยนไปในแง่บวกกับตัวเองเพราะนั้นพี่ก็จะไม่เลือกแบบ ความ dark คือเราเข้าใจความ dark ได้แต่เราไม่ได้อยากอ่านอะไรให้มันดิ่งไปกับความ dark เพราะนั้นพี่จะไม่ชอบอ่าน อะไรที่มันแบบ dark ไร้สติอะ dark แบบไม่มีที่มาที่ไป
อืม
dark ไปทำไมอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเกิดชีวิตจริงของคนที่ dark อ่านเพื่อให้เข้าใจการเปลี่ยนของเขาอะตรงนั้นน่ะแล้วถ้าเราอะเป็นคนที่ต้อง dark อย่างนั้นน่ะ เราจะทำยังไง
หลังจากที่อ่านแบบหนังสือมาเยอะหนังสือช่วยเปลี่ยนชีวิตพี่เอ๋ยังไงบ้าง
เปลี่ยนมากเลยนะคะพี่คิดว่า นอกจากหนังสือเราก็มีแค่การคุยกับคนแล้วก็การที่เราเจอเอง3อันน่ะที่ทำให้เราแบบเกิดการเปลี่ยน ก็คือมันเหมือนเป็น wisdom ของชีวิตมันเหมือนเป็น
อืม
ขุมแบบมหาสมุทรอะไรอะไรที่แบบ งมเท่าไหร่มันก็ไปไม่สุดสักทีอะค่ะ
อืม
เพราะนั้นมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอะค่ะมันคือเหมือนกับว่าคนที่เขียนเนี่ยเขาใช้ชีวิตในแบบที่ไม่เหมือนเราเขาเจออะไรไม่เหมือนเราพอเขามาเล่าเรื่องตรงนั้นน่ะ
อืม
มัน inspire เราหมดเลยอะเรื่องบางเรื่องนี่มันเอา adapt มาใช้ได้จริงๆเพราะฉะนั้นพี่เลยอ่านหนังสือเช่นถ้าสมมติว่าเรื่องความรักพี่จะอ่านหลายคน
อืม
มันจะมีทฤษฎีการมองไม่เหมือนกันแล้วเราก็อย่างแล้วเราก็ดูว่าอันไหนเนี่ยที่มัน practical อันนี้บางคนโลกสวยเกินไป
อืม
มันอาจจะได้ในวัยหนึ่งแต่พอข้ามผ่านมาอีกวัยหนึ่งละอันเล่มนี้ไม่ได้ละ
อืม
ต้องเล่มนี้ที่ไม่เคยเข้าใจอ๋อตอนนี้เข้าใจละอย่างเงี้ยค่ะก็คือพี่ว่ามันคือชีวิตคนนั่นแหละชีวิตการสังเกตความรักความศรัทธาความเชื่อความทุกข์ของคนที่ทุกคนในโลกเขาไปเจอมาแล้วพอมันมาอยู่ตรงเนี้ย มันคือเรื่องชีวิตน่ะ เราก็เลย
อืม
ได้ไปเต็มๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วพี่เอ๋เชื่อเรื่องที่แบบมีมักจะมีคนบอกว่าแบบหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยค่ะเวลาเราอ่านในแต่ละช่วงวัยอะเราจะได้ สารจากเล่มนั้นๆอะในแต่ละช่วงชีวิตต่างกัน
เชื่อมาก
มีเล่มไหนที่แบบพอแบบพี่เอ๋แบบเล่มยกตัวอย่างหนังสือ
เอาง่ายๆเลยนะคะเล่มที่ใครๆก็อาจจะต้องผ่านตาแล้วท่านพุทธทาสตัวกูของกูเนี่ยคู่มือมนุษย์โอ้โหตอนนั้นอ่านตอนอายุแบบ20ต้น
อืม
ไม่เข้าใจเลยสักคำเอาเป็นว่าอ่านเพราะอยากรู้ว่าท่านพุทธทาส
อืม
แบบท่านเป็นปราชญ์ใครๆก็บอกว่าท่านเป็นปราชญ์ท่านเป็นปราชญ์ยังไงอยากรู้แล้วก็จับความได้ว่าท่านมักจะเขียนด้วยลายมือแล้วท่านมักจะสังเกตสิ่งรอบตัวสัตว์ทุกอย่างออกมาเขียนออกมาเป็นธรรมะสไตล์ท่าน
อืม อืม อืม
ไม่เข้าใจเลยแต่พอย้อนกลับมา10 ปีให้หลัง พี่เข้าใจหลักไตรลักษณ์ที่ท่านสอนแล้วว่าแล้วพอย้อนมาอีก10 ปีคราวนี้เข้าใจถึงแบบ
อืม
โอ้โหถึงแก่นเลยอะเพราะว่า การเดินทางทั้งหมดอะจ๊ะเรื่องราววัยรุ่นกับเรื่องราววัยเนี้ย
อืม
ปริมาณเรื่องมันไม่เหมือนกันคุณภาพของเรื่องก็ไม่เหมือนกันความเป็นเราที่มองทุกอย่างมันไม่เหมือนกัน
อืม
สิ่งที่ท่านบอกตอนนั้นอะพอมาวันเนี้ย adapt เข้ากับชีวิตที่มันเป็นอะมันฟิตเข้าไปเลยอะมันเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นหนังสือบางเล่มต้องรอเวลา
อืม อืม
แต่อย่างน้อยเราได้เคยเจอเราได้สงสัยอะ มันก็จะทำให้เวลาวันเนี้ยเราอยากจะรู้อีกอะว่าวันนี้อ่านเราจะได้อะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีการคำที่แบบว่าหนังสือเล่มเนี้ยมันยากเกินไปสำหรับเรา
บางอันอาจจะยากเกินไปจริงๆถ้ามันอยู่ที่ภาษาสำนวนการเขียนด้วยอะค่ะถ้าสมมติว่าการเขียนเนี่ยใช้ประโยคซับซ้อนตลอดเวลา
อืม อืม
คือคนพี่เชื่อว่าหนังสือที่ดีเนี่ยการเขียนต้องง่ายต้องเรียบง่ายและเข้าใจถ้าซับซ้อนย้อนไปย้อนมาตลอดเวลาพยายามเขียนไม่ ก็อาจจะไม่เข้าใจเลยก็ได้นะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็อาจจะไม่เข้าใจถึงแม้ดีแค่ไหนก็อาจจะไม่เข้าใจเพราะนั้นเขาถึงบอกว่าการใช้ภาษาเนี่ยสำคัญ
อืม อืม อืม
ต่อหนังสือเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยต้องมีการ คนเขียนหนังสือมันเลยต้องมีการฝึกฝนตนเอง skill ในการเขียน อะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ ทีนี้มาที่คำถามสั้นๆเลยจะถามพี่เอพี่เออาจจะตอบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหนังสือเล่มแรกที่พี่เออ่าน ตั้งแต่จำความได้
โอ้โห
<laughs>
ตายละอุ้ยถ้าเกิดตอนเด็กๆเลยเนี่ยก็ต้องเป็นพวกแบบแนวแบบ เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็ก
อืม
มานีชูใจปิติมานะต้องเป็นอะไรเทือกนั้นนะใช่ที่ต้องเป็นหนังสือแบบเรียนหนังสืออ่านนอกเวลาต้นส้มแสนรัก
อ๋อหนังสือเรียน <laughs> อ๋อ
โตโตจังอะไรต้องเป็นเทือกนั้นนะจำไม่ได้
อืมที่แบบอยู่ในแบบช่วงวัยเรียนของเรา
จำได้ประมาณนั้นแล้วก็ต้องเป็นแบบแนวแบบ อากาธาคริสตี้
อ๋อ
ปริศนา พี่จำอากาธาคริสตี้คำ
อืม
ของนักสืบปัวโรได้อันนั้นืนะยุคนั้นพี่จำได้
อ ม
เป็น เรียงเป็นเล่มอากาธาเรียงเลยอย่างนั้นนะ
อืมโอเคค่ะ
อย่างนั้นนะคะ
หนังสือเล่มล่าสุดที่อ่านค่ะ
เล่มล่าสุดที่อ่านตอนนี้เหรอคะตายละต้องลุกไปหยิบชื่อแบบหนึ่งนะคะกำลังอ่านค้างอยู่กำลังสนุกเลยอันเนี้ย
ได้ อ๋อ
ชื่อว่าเรื่องราวในสีและเรื่องอื่นๆเขียนโดยคุณชังโชเดน
โอ้
แปลโดยสดใสขันติวรพงศ์เป็นเรื่องของผู้หญิง
อืม
ภูฏานภูฐานเป็นเรื่องของผู้หญิงภูฐาน
โอ้ยเหมาะกับพี่เอมากเลย
สนุกกำลังสนุกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่อง ชีวิตความเชื่อของการผ่านขั้นตอนชีวิตต่างๆความเข้มแข็งของสาวภูฐาน
อืม
อะไรอย่างนี้
อันนี้น่าสนใจ และหนังสือที่อ่านไม่จบสักทีไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว
อ่านไม่จบสักทีจนตอนนี้พี่เพิ่งโละหนังสือของทั้งบ้านพี่ไปประมาณ20ถุงใหญ่ๆอ่ะ
อืม
ก็คือเป็นพวกไม่จบสักที
โอ้ไม่เสียดาย
เพราะพี่รู้สึกว่าไม่เสียดายเลยบริจาคหมดเลย
เพราะอะไรอะคะ
ค่ะเพราะว่ามันไม่จบคือไม่รู้มันชัดเจนกับชีวิตขึ้นถ้าเป็นแต่ก่อนพี่ไม่ให้มันถึงเก็บมาจนถึงวันเนี้ยก็ไม่จบสักทีแปลว่าเราไม่อยากอ่านไง
อ๋อ
อ่านไปก็เสียเวลาเราไปอ่านที่เราอยากอ่านดีกืว่าก็
อืม อ ม
ยกออกเลย
อืม
มันมีนะคะเป็นนิยายคนไทยเขียนบางทีก็พยายามอยากอ่านที่เขาว่าดีว่าดีกันน่ะ พอไม่จบสักทีหนังสือซีไรต์หลายๆเรื่องที่เขาว่าดีกันเนี่ย พี่ก็ไม่จบนะแล้วพี่ก็ไม่คิดจะจบด้วยอ่ะ
อืม <chuckles> พอแล้วจบแค่นั้นพอแล้ว
คือถ้าเกิดอันไหนจบนะยังไงก็ต้องจบอ่ะถ้าไม่จบสักทีคือไม่มีวันจบอ่ะ
อืม อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนังสือที่ อยากแนะนำให้ทุกๆคนได้อ่าน
อยากแนะนำให้อ่านใช่ไหมคะ จริงพี่ชอบหนังสือของสำนักพิมพ์โอ้ my god นะ
อืม
ของอาร์ตนะคะ อ่านได้ทุกเล่มเลยจริงๆชอบอยากแนะนำเรื่องคำสอนจากโอริน Living with Joy เรื่องนี้อ่ะ trans ถ้าเกิดคนไหนที่ต้องการ พลังบวกต้องการการ
อืม
transform ข้างในตัวเองแบบนุ่มนวล และอบอุ่น
อืม
เล่มเนี้ย ค่อนข้างช่วยเหลือทุกย่อหน้าเลยอะ แทบจะทุกย่อหน้าจะได้อะไรจากคำสอนจากโอลินมากๆอันเนี้ยค่ะ ถ้าอยากอ่านอะไรที่มันเปลี่ยนข้างในเราแบบกำลังดีอะค่ะ
อืม
ภาษาก็สวยเล่มเนี้ย แนะนำให้อ่านเลยอย่างเงี้ย
เวลาพี่เอ๋อ่านหนังสือพี่เอ๋จะชอบขีดเขียนหนังสือตัวเองป่ะคะ
พี่ขีดค่ะแต่ตอนนี้พี่เปลี่ยนละว่าพี่จะใช้วิธีจดในสมุดอีกเล่มหนึ่งพี่ก็จะมีสมุดเล็กๆจดแล้วพี่ชอบ
อ๋อ อืม
moment ตอนที่เราหยิบปากกาแล้วจดลงไปมากเลยอ่ะ
อืม
มันคือตัวเรากำลัง connect กับข้อความในนั้นนะพี่รู้สึกเหมือน connect แล้วก็มันเหมือนเรา escape จากทุกสิ่งแล้วเข้าไปจด พี่เคยใช้วิธีแบบบันทึกโดยใช้แบบมือถือแต่ว่าไม่ work
อือฮึ
ไม่ชอบรู้สึกไม่ใช่เรา
มันเหมือนไม่ได้ผ่าน
ใช่ค่ะมันเหมือนมันรีบๆอ่ะแต่ถ้าเกิดเราจดเนี่ยมันมีการเตรียมตัวเลยอ่ะแบบสมมติพี่ตื่นเช้ามาพี่จะหยิบหนังสือช่วง work from home เนี่ยค่ะ
อืม
จะเป็นไดอารี่เล่มสีเทาของพี่เล่มนี้จะไว้สำหรับจดข้อความที่ชอบแล้วก็ปากกาด้ามที่ชอบด้วย
อืม โอ้
เสร็จแล้วก็จะเดินไปในห้องทำงานใช่ไหมคะแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างแล้วเอานี้วางเอาไว้ อ่ะแล้วเดี๋ยวพอว่างปุ๊บก็จะหยิบขึ้นมาแล้วอ่านแล้วจดอย่างเมื่อกี้ก่อนประชุมอะค่ะก็แค่10
อืม
นาทีพี่ก็อ่านวาบิซาบิ Love อะ
อืม
แล้วอ่านแล้วมันก็ <coughs> พอทำไมมัน cool down ลงไปเลยแฮะอ่านแค่สองบรรทัดมันดิ่งลงไปเลยได้แฮะประโยคบางประโยคของเขาอะค่ะ แล้วก็จดลงไปจดลงไปก็ยิ่งแบบมันคือปรับสมดุลมันคือพี่รู้แล้วล่ะมันคือการปรับสมดุลของชีวิตพี่
อืม
ในการจดทุกอย่างลงไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วเล่มเนี้ยก็จะเป็น journal ที่แบบหายไม่ได้จะห่วงมากเพราะว่ามันคือมันจะจำได้ด้วยว่าเล่มเนี้ยตอนที่เราจดตอนนั้นนะเราอยู่ในสภาวะไหน
อืม
ใช่ค่ะวันหนึ่งพอเรามาเปิดอะบางทีเราก็ได้อะไรจากสิ่งที่เราเก็บไว้นะ
อืม
คือบางเล่มอย่างเงี้ยโอ้โหตอนนั้นเราเป็นคนที่อินกับความรักมากมันก็สอนเราว่า มันก็จะได้เข้าใจสมมติว่าน้องอายุ20กว่าที่เขามาปรึกษาความรักเราก็จะไม่ตัดสินเขาเพราะว่าเราเคยเป็นแบบนั้นแหละแต่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะมีเขาเรียกว่ามีเรื่องราวในแต่ละเล่มที่เราจดนะ เออ
จริงจริงจริง
อะไรอย่างเงี้ยน้องเมย์เป็นปะ
นะ ไม่ทั้งจดและเขียนลงไปใน ขีดลงไปในหนังสือด้วยอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็แปะ
อื มขีดใช่ไหม
โพสต์อิทแล้วก็เขียนข้อแบบความเห็นของเราลงไปกับประโยคนั้นอะไรเงี้ย
อื ม พี่เคยขีดเยอะแต่ว่าพี่ไม่ขีดละเพราะพี่รู้สึกว่าพี่อาจจะเอาเล่มนี้ไปให้คนอื่นพี่ไม่อยากโน้มนำเขา <laughs> ให้เขาไปขีดเอาเองหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อ๋อ อืมแต่จริงๆปกติเมย์ก็ไม่ค่อยขีดเพราะเรารู้สึกว่าเรารักหนังสืออะไม่อยากให้มันแบบ
อืม
เปื้อนคือมันยับเยินได้เพราะว่ามันเหมือนแบบผ่านการอ่านมาหลายคนอะไรอ่ย่างเงี้ย
อืม เออ อ่าใช ใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่ หนังสือที่อ่านซ้ำมากกว่า5 รอบมีไหมคะ
มีนะแต่ยังไม่ถึงห้าแต่ก็ไม่แน่นะ จริงๆสองเล่มเนี้ย เล่มนี้ Gift from the Sea เขียนโดย
อืม
กรีดมองไม่เห็น
<chuckles>
มองแอนมอโรลินเบิร์กเขาเป็นนักบินจ้ะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบ
อืม
พี่ชอบมากเลยอะคือเขาผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวผ่านการ ต่อสู้กับ career ตัวเองแล้วก็มาถึงจุดที่เขาบอกว่า ได้มาทุกอย่างผ่านมาทุกอย่างแล้วแต่ก็ยังเหงา
อืม
เออเขาก็เลยเอาตัวเองอะไปอยู่ริมทะเลแล้วเขาก็เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่จากหอยต่างๆคือจริงๆมันไม่ใช่จากหอยหรอกหอยมันเป็น
อืม
symbolic อะไรบางอย่าง
อืมอืม
แต่เขาเขียนเรียบง่ายมากเลยอะแล้วบางประโยคแบบมันใช่อะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเรียกง่ายๆสามัญธรรมดา
อืม
แต่มันใช่มันไม่ต้องมีความฉลาดใดๆอยู่ในการเขียนเลยอะอันเนี้ย
อืม
พี่อ่านตอนอายุเมื่อ10กว่าปีที่แล้วกับตอนเนี้ยไม่เหมือนกัน
อ๋อเป็นอีกหนึ่งเล่ม
เล่มเนี้ยพี่ชอบแล้วก็อีกเล่มหนึ่งเนี่ยก็อยากจะอ่านอีกรอบคือชัมบาล่าคือพี่ชอบอ่านหนังสือจิตวิญญาณ
อ๋อ อืม
คลอไปกับการใช้ชีวิต
อ๋อ
ชัมบาล่าหนทางอันศักดิ์สิทธิ์ของนักรบเชอเกียมตุงปะเขียน
อืม
น้องเมย์รู้จักเชอเกียมตุงปะไหมจ๊ะ
รู้จักค่ะ
อ่านเคยอ่านงานเขาใช่ไหม
ไม่ไม่ ไม่แน่ใจว่าเคยอ่านหรือเปล่าเพราะว่า
เออ
ไม่ค่อยได้จำชื่อคนเขียน
ใช่ไหม คือเชอเกียมตุงปะเนี่ยเขาได้ชื่อว่าเป็นคุรุบ้า ของทิเบตที่เขาเดินทางจากทิเบตมาอยู่อเมริกามาตั้งเป็นแบบชุมชน แนวแบบ เขาเรียกว่าวัชรยานพุทธสไตล์วัชรยานของเขาที่โคโลราโดใช่ไหมแถวๆนั้นแล้วอันเนี้ยพี่ว่าแบบโอ้โหเปิดโลกจิตวิญญาณมากเลยอะ คือเขาบอกว่าเขาเปรียบเทียบคนเราอะเป็นนักรบ
อืม
แล้วถ้านักรบชัมบาร่ามันจะต้องมีคุณสมบัติ 4-5 อย่างเดี๋ยวนะคอนเนเกิดต้องมีชีวิตชีวา กล้าหาญอ่อนโยน อะไรอีกสองอันเนี่ยประมาณเนี้ยจำไม่ได้ประมาณเนี้ยค่ะแล้วมันก็คือแล้วก็ในความเป็นพุทธของเขาวัชรยานของเขาอะ
อืม
มันจะไม่เหมือนกับที่เราเคยได้ยินมาที่เราเคยฝึกมา
อืม
อย่างคำว่าเมตตากรุณาของเขาอะมันไม่ใช่การที่ลุกไปช่วยใคร
อืม
อะไรแบบนี้บางทีการที่เราแบบ ให้เขาได้แสดงความอ่อนแอให้เขาได้ลุกขึ้นมาด้วยตัวเองหรืออะไรแบบเนี้ยมันคือความกรุณาเหมือนกัน มันก็เลยเปลี่ยนแล้วเราชอบที่บางทีเขาแบบเขามองการร้องไห้เขาไม่ได้มองการร้องไห้เป็นความเศร้าอ่ะ
อืมใช่
แต่เขามองเป็นความสวยงามของมนุษย์
ใช่เหมือนของปรัชญาญี่ปุ่นปะคะ ที่แบบ
เออ
การร้องไห้มันไม่ใช่ความเศร้ามันคือสัญญาณขอความช่วยเหลือ
เออใช
อะไรอย่างเงี้ยเมย์คือเหมือนเมย์เคยอ่านเจอในหนังสือเล่มนึง
่ อะไรแบบเนี้ยใช่มันก็เลยทำให้เล่มเนี้ยเปลี่ยนโลกจิตวิญญาณพี่ประมาณนึงเลย
อืม
น่าจะ
และนักเขียนที่ชอบมาก มากๆเลย
มาเขียนที่ชอบมากๆที่ต้องอ่าน จริงๆพี่ก็ชอบอะไรที่แบบเขียนง่ายๆอ่ะคนที่เขียนง่ายๆอ่ะแต่ก่อนอ่านนิยายนะถ้าเป็นนิยายนี่ชอบมาริโอพูโซมากมาริโอพูโซเขียนง่ายแต่สนุกสนุกอ่านทุกเล่มของเขาเลยตั้งแต่
อืม
Godfather ไล่มาจนเล่มสุดท้ายเรื่อง The Family มั้งเล่มที่เขาก่อนตายเขาเขียนน่ะ สนุกแบบทำไมเขียนได้สนุกทุกเล่มขนาดเนี้ยแล้วก็แฝงด้วยความเท่ความทรนงของความเป็นผู้ชายอยู่ในเล่มสูงมาก
อืม
คือหัวใจทรนงเนี่ย
อืม
รู้จักอย่างแท้จริงเนี่ยมีของมาริโอพูโซแล้วก็เรื่องลิทมิซัน
อืม
ผู้ชายคำว่าผู้ชายทรนงที่พี่ใช้อยู่ใน character ของ นักเขียนสองคนเนี้ยอันเนี้ย พี่ชอบสำนวนเขามากคือมันเท่แล้วมันเห็นสภาพชีวิตคนแล้วมันเห็นหัวใจคนที่แบบคนอาจจะมองว่าเป็นมาเฟีย
อืม
แต่ในมาเฟียมันมีอะไรซ่อนอยู่ที่เป็นอะไร ความรักความอะไรเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยพี่ก็ชอบ แล้วก็นักเขียนที่ชอบอีกจะชอบหลายคนนะถ้าเป็นคนไทยชอบอูรุดาโควิน
อืม
พี่ภูใช่ไหม อ่านแล้วแบบ คือมีความแอบขำ
อืม
เซ็กซี่เปรี้ยวจี๊ดแล้วก็ ให้อะไรกับการเป็นผู้หญิง
อืม
มีอารมณ์หลายๆอย่างที่อุรุดาเขียนแล้วมันเรารู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็บางทีที่เราค้างๆอยู่เราไม่เข้าใจอุรุดาได้แอบเฉลยในงานเขียน
อืม
แล้วก็อย่างเล่มมันเนี้ยที่แบบหยดน้ำหวานในหยาดน้ำตาเนี่ยที่อุรุดาเขียนน่ะน้องไม่อ่านยัง
อ๋อ ไม่เห็นชื่อนี้ไม่ชอบชื่อว่า
โอ้ยต้องอ่านเลยนะบางคนอ่านแล้วแบบน้ำตาไหลตลอดพี่แต่พี่อ่านแล้วพี่ มันเป็นเรื่องความรักที่แบบ มันเป็นรูปแบบของความรักที่ไม่เหมือนใคร
อืม
แล้วเราไม่คิดว่าความรักจะมีรูปแบบแบบนี้ได้แต่อุรุดาก็ได้บอกว่า เขาเคยเจอความรักแบบนี้มาแล้วอย่างเงี้ยเราพี่ชอบมากเลยมันมีสิ่งที่พี่ทำให้พี่จำได้แล้วเอามาใช้อยู่เหมือนกันเล่มเนี้ย
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนังสือแนวที่ชอบอ่าน
แนวที่ชอบอ่านนะคะแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ช่วงเวลาค่ะถ้าเกิดพี่ว่างๆไม่มีอะไรจริงๆแบบไม่มีอะไรกังวลจริงๆนะอ่านนิยายแน่นอน
อืม อืม
อ่านนิยายสนุกสนุกขอความสนุกขอความหลุดลงไปแน่นอน
ชอบเป็นแนวไหนคะแบบไทยจีน นิยายวายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าตอนนี้นิยายที่ชอบใช่ไหมจ๊ะอาจจะต้องอ่านของนักเขียนฝรั่งอะ author ฝรั่งอะ
อ๋อ
จะเป็นบางไอ้เล่มที่พี่เคยชอบมากๆก็คืออย่างของอรุณยาตีรอย The God of Small Things นักเขียนอินเดียเลยนะพี่ก็ชอบคือไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องเป็น
อืม
ชาติไหนอะไรยังไงนักเขียนอิตาเลียนเนี่ยอย่างมาริโอปูโซพี่ก็ชอบมาก
อืม
คือบางทีนักเขียนจีนก็สนุกญี่ปุ่นก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรก็ได้เลยที่สนุกอะค่ะแล้วแต่มันต้องให้อะไรนิดนึงอะถ้าต้องมีแบบมีความลึกของ
อืม อืม
character นิดนึงมีที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม วันนี้ขอบคุณพี่เอมากที่มาพูดคุยกันเรื่องหนังสือเราได้แบบมีหนังสือแบบน่าสนใจจากพี่เอแบบอยากไปตามอ่านหลายเล่มเหมือนกันใช่ใช่มีแบบเห็นหลายเล่มละโอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่เอ
ได้เลย หรอดีจัง ดีเลย ค่ะยินดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ดินแดนที่มีแต่คนอ่านหนังสือเท่านั้นจะไปถึง